สวัสดีสมาชิกและ FC ทุกท่านนะครับ วิ่งบนตัวเดียวนะฮะสูตรตัวเดียวสมาชิกขอเพิ่มเติมเข้ามานะฮะไม่ปักหลักนะครับ ก็มาสัก 3-4 งวดนะครับมาสัก 3-4 งวดเป็นระยะสั้นนะครับสำหรับท่านใดที่ อยากได้ตัวเดียวนะครับในระยะสั้นก็พิจารณาสูตรนี้ได้นะครับ สูตรนี้นะครับ ออก411นะครับจากสูตรได้1นะฮะจากสูตรได้1นะ จากสูตรได้1นะครับ มาที่411ก็มาทั้ง หลัก10แล้วก็หลักหน่วยเลยนะฮะ ในงวดนี้นะฮะสูตรจะได้อะไรนะฮะสูตรจะได้อะไรเดี๋ยวไปดูกันครับ297นะครับ411ท้ายครั้งที่1ก็คือ101ท้ายครั้งที่2ก็คือ664ตำแหน่งก็จะเป็น หลักแสน2นะฮะหลักหน่วย2แล้วก็หลักร้อย1นะครับอันนี้ท้าย1ท้าย2นะอันนี้บวก5คงที่2บวก2เป็น4นะฮะ4 5 6 6บวก6เท่ากับ12 2บวก5เท่ากับ7ก็จะได้เป็น7ตัวเดียวนะครับ ในชุดวิ่งบน นะฮะ ครับผมถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะฮะแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะเจอกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ